จังสี่นะครับเด้อเทคนิคนะครับเด้อ เนี่ย ซอนละทีซอนละทีทีเลละทีเลที ซอนละทีทีเลละทีละทีนะครับเนาะ เอาแต่ซาครับผมจะได้เป็นในคลิปเดียวไปเลย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบปูปลาหลาน้ำเนาะ ซอน แล้วก็ยับมา แล้วก็ที แล้วก็ ทีเล ลาทีเลทีเนี่ยนะครับเนาะเอาเป็นคำไปเลยแบบนี้แหละเป็นแน่นอนล่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเราก็สนใจกันว่าเป็น <laughs> มีสองอย่าง ซอน แล้วก็ยับมาลาแล้วก็ที แล้วก็ทีเล ลาที เลทีเนี่ย <laughs> อีกรอบหนึ่งซอนยับมาบัด ลาที ทีเลลาทีเลทีนะครับเนาะมองขึ้นต้นนะครับเนาะ ถ้าได้เร็วก็ดี เนี่ยได้เร็วเป็นนั่นนี่ครับผมอีกรอบหนึ่งซอนยับมาลา ที ทีเลลาที เลทีนะครับเนาะ <laughs> สาผู้บอกก็งงคือกันเด้ทุกเทียก็ได้ <laughs> สาว่าเรียนคู่มือเนาะ <laughs> เป็นเดือนมันเรียนเท่นึง <laughs> เริ่มเรียนเทียก็ได้ <laughs> อ่าต่อไป บังร่องครับบัดนี้ ทีทีทีมีที ลา ซอนละซอน ทีมีที ลาซอนละซอน ทีมีทีลาซอนละซอน ลาที ทีมีทีลาซอนละซอนลาที ไอ้ว่าทีมีทีลาซอนละซอนลาที ซอนลาทีลาซอนซอน เท่ากับกอปีกแล้วครับเนาะ เนี่ยมองจบ <laughs> เอาอีกรอบนึงครับผมไอเป็นในคลิปเดียวไปเลย <laughs> มองนี่มองรุ่นเตือนมองง่ายสุดครับผม สำหรับผู้ที่กำลังฝึกไว้นะครับเด้อเอาแนวผ้าไปครับมองผ้าไปแกงแขน อย่าให้มันคลอง หนักแน่นแต่นุ่มนวลครับผมแกงแห้งแต่ว่าให้มันนุ่มนวลลงนุ่มๆ แกงอยู่เบิดมือเบิดเว้นล่ะเอาใจมันพาไปให้มันได้ที่แรกผมก็ออกใจเลยพี่น้องมันคล่อง <laughs> แต่ว่าเสียงสิคมเสียงมวนกันใส่เขาคุ้ยนี่ครับ เอาเริ่มต้นใหม่อีกเอาวงนี้ให้ได้เลยสันละทีทีเละละทีละที แล้วก็ แล้วก็แกง กอปิดนะครับเนาะ ที่มีที่ลาซอนละซอนละที ที่มีที่ลาซอนละซอนละที ซอนละทีละซอนซอน นะครับเนาะแต่รับมือใหม่ก็จะจำยากแน่ครับผมเรียนซ่าๆมั้งครับเด้ออีกรอบนึงครับผม เอาสองตอนสามตอนควบกันเลย นะครับเนาะ จำได้ป่ะครับอีกรอบนึงครับผมไอ้เป็นในคลิปเดียวไปเลย <laughs> พอนี้นะครับเนาะ เอาซ้ำนี้แหละครับบานไปฝึกหานะครับเด้อยังว่ากันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณผู้ที่เขามาติดตามและกันรับชมส่องสว่างไกชนคนบางมวลนะครับด้วยกระทั่งช่อง YouTube สอสว่างพิณซิ่ง สวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญครับในวันนี้วันแรงงานแห่งชาติครับผมสวัสดีครับ